เริ่มเลยนะคะ โอเค เราได้ยินครบทุกที่แล้วนะคะ เราเริ่มก่อนเนาะ ตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องการบริหารจัดการตำแหน่งว่างเนาะสำหรับสายงานอื่นๆก็โอเคใช้ได้ปกติ แต่นี้ประเด็นที่เป็นปัญหาคือ ตำแหน่งว่างใน 24 สายงานที่สป.เวียนมาตามว1002เนาะ ลงวันที่ 4 มีนาที่พูดเรื่องของ ตำแหน่งว่างในกลุ่ม 24 สายงานนะคะที่บอกว่า ให้หน่วยงานสามารถใช้ตำแหน่งว่างเพื่อสรรหาบุคคลมาปฏิบัติงานได้ตามกรณี ดังนี้ก็คืออันที่ 1 เพื่อรับย้ายข้าราชการในสังกัดกระทรวงนะคะ ในสังกัดสป.เนาะเรื่องย้ายเป็นเรื่อง ย้ายเป็นเรื่องของการแต่งตั้งภายในกรมเดียวกันนะคะอันนี้เป็นข้อ 1 ที่สามารถย้ายได้ ข้อ 2 เพื่อรับโอนข้าราชการ นะคะเพื่อรับโอนข้าราชการเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าโอนในส่วนภูมิภาคนั้นจะต้องเป็นการโอนภายในกระทรวงเท่านั้น นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเวลาน้องๆขอใช้ตำแหน่งว่างใน 24 สายงานเพื่อรับโอนน้องๆจะต้องส่งใบขอโอนมาด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องระบุว่ารับโอนใคร สังกัดอะไร นะคะโดยให้ระบุกรม เนื่องจากอะไรเนื่องจากเราต้องเช็คว่ากรมที่สังกัดนั้นเป็นกรมในกระทรวงหรือไม่ ถ้าอยู่นอกกระทรวงก็จะไม่เข้าเงื่อนไขตามว1002นะคะ ทีนี้มากรณีบรรจุกลับคือตามข้อ 3เนาะตามข้อ 3 ตามว1002ลงวันที่ 4 มีนา64นะคะ บรรจุกลับ ข้าราชการหรือรับย้ายข้าราชการเปลี่ยนสายงานเพื่อความก้าวหน้านะคะหรือเพื่อกำหนดตำแหน่งสูงขึ้นอันนี้ก็ให้ใช้ได้เนาะ ใน 24 สายยกตัวอย่างเช่น อย่างของสจ.โคราชเนาะจะกำหนดตำแหน่ง นักวิชาการเงินเนาะแล้วก็จะไปเอาตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขมายุบถ้าเจ้าพนักงานสาธารณสุขอันนั้นไม่ได้อยู่ในว11ก็สามารถเอามาใช้ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็น 24 สายงาน ที่ในข้อ 3เนี่ยบอกว่าสามารถมากำหนดตำแหน่งมายุบเพื่อกำหนดตำแหน่งสูงขึ้นได้หรือเพื่อเปลี่ยนสายงานอันนี้ก็ได้นะคะอันนี้เป็นคำอธิบายทีนี้ ประเด็นปัญหาที่จะเป็นปัญหาข้อใหญ่ของเราก็คือเรื่องของตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพนะคะ ที่ในว59เนี่ยพูดไว้ว่าตำแหน่งใน 24 สายงานที่สามารถให้ใช้ได้นั้นลำดับแรกต้องใช้เพื่อแก้ปัญหาของโควิดก่อนนะคะเราก็เลย มีประเด็นเรื่องของตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพที่สป.แม้ว่าจะอนุมัติให้เขตบริหารจัดการได้แต่เนื่องจากว่าตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพที่ว่างในระบบที่เราสามารถใช้ได้นั้น ไม่เพียงพอกับ นักวิชาการ ที่ได้รับการบรรจุตามโควิดที่จะต้องย้ายมาเป็นพยาบาลเพราะฉะนั้นในตำแหน่งที่จะใช้ตามว1002นั้นใช้ได้ทุกตำแหน่งยกเว้น ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพนะคะเนื่องจากว่าเราต้องรอบริหารจัดการภาพรวมนะคะซึ่ง รายชื่อในระบบที่เรารายงานไปแล้วตามข้อเชิญค่ะ ซึ่งเราได้สำรวจไว้แล้วตามข้อ 2.1.1 ที่เรา confirm กันไปหนึ่งรอบแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้พี่ส่งรายชื่อแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดไปให้พี่มัดดูนะคะมัดก็จะไปบริหารจัดการภาพรวมเพื่อแก้ปัญหาของทุกเขตซึ่งมีปัญหาเหมือนกันบางเขตอาจจะตำแหน่งพอบางเขตอาจจะตำแหน่งไม่พอนะคะ โดยสรุปก็คือขณะนี้ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพเนี่ย เราขอแก้ไขเรื่องโควิดก่อนนะคะ สำหรับ
อ้อมแล้วควรให้ใครเป็นคนเซ็นอะ
ข้าราชการตำแหน่งอื่นๆที่มีวุฒิ พยาบาลแล้วจะเปลี่ยนสายงานเป็นพยาบาลวิชาชีพนั้นนะคะ
Work from home
เดี๋ยวเราจะให้ ตรวจสอบข้อมูลกันว่าแต่ละหน่วยมีใครบ้าง ชื่ออะไรได้รับวุฒิเมื่อไหร่ได้รับใบประกอบวิชาชีพเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ จะ มาทำบัญชีเพื่อแก้ปัญหา ในภาพรวมตอนนี้พี่มัดบอกว่าได้ประมวลในระบบไว้แล้วทีนี้สิ่งที่พี่เป็นห่วงก็คือข้อมูลในระบบของเขตเราอ่ะมันโอเคหรือยังเช่น ตำแหน่ง เจ้าพนักงานที่รอจะเปลี่ยนเป็นพยาบาลหรือนักวิชาการที่จะเปลี่ยนเป็นพยาบาลเนาะ ในระบบเนี่ยได้คีย์วุฒิคีย์ใบประกอบวิชาชีพหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดก็ขอให้ไปคีย์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำตารางสำรวจไปนะคะเพื่อที่จะ เป็นข้อมูลว่าเราจำเป็นต้องใช้ตำแหน่งพยาบาลเพื่อใช้ย้ายเปลี่ยนสายงานเพื่อความก้าวหน้านอกเหนือจากโควิดของเรามีจำนวนเท่าไหร่ นะคะ แต่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ในขณะนี้ เราพูดคุยกับพี่มัธยัสถ์นะคะคิดว่าน่าจะเคลียร์ตำแหน่งเสร็จภายในเดือนพฤษภานะคะ หน้าที่เราตอนนี้ก็คืออันที่หนึ่ง ป้อนข้อมูลในระบบให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะเรื่องวุฒิเรื่องใบประกอบของน้องๆนะคะที่จะรอเปลี่ยนสายงานเนาะ อันที่สอง ตำแหน่งที่เขาจัดสรรมาให้แล้วแล้วสามารถย้ายได้ให้รีบดำเนินการย้ายนะคะเพื่อจะได้ลดปริมาณตำแหน่งว่างของพยาบาลให้รู้ว่าขณะนี้เนี่ย เราว่างจริงๆเท่าไหร่ นะคะ อันเนี้ย ถ้าเรื่องตามว1002แล้วก็ตำแหน่งพยาบาลเนี่ย มีคำถามไหมคะ มีใครจะถามไหมคะประเด็นตามว1002เนี่ยค่ะ หลักการก็คือใช้ได้ทุกตำแหน่งยกเว้นพยาบาลซึ่งต้องรอบริหารจัดการภาพรวมก่อน โอเคไหม โอเคไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียงพี่ไหมคะสจ.บุรีรัมย์ได้ยินเสียงพี่ไหมคะ
ได้ยินค่ะอาจารย์คะอาจารย์คะก็คือของบุรีรัมย์นี่จะมีย้ายเปลี่ยนสายงาน คนหนึ่งเนื่องจากน้องเขาก็ไปจบมาได้ใบประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรา
เราขอไปรอบที่แล้วแต่ว่าไม่ได้รับอนุมัติน้องผ่านตั้งแต่
ค่ะเพราะว่าอยู่ในช่วงนี้เนาะ
น่าจะตอ น ธันวา63อะไรประมาณนี้ค่ะน้องผ่านตอน63ค่ะ
ผ่านกรกฎาไหมพี่เห็นในระบบว่าเขาสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านกรกฎา63เนาะ ซึ่งอยู่ในช่วงที่เขาระงับใช้
น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ
จ้ะ ก็ให้ทำให้เดี๋ยวสำรวจในชีตไว้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับทุกหน่วยงานด้วยนะคะถ้าใครมีเคสแบบนี้เดี๋ยวเราให้รายงานเนาะ สำหรับตำแหน่งอื่นๆ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะอาจารย์คะมาประเด็นของน้อง
ค่ะ
กรณีใช้ขอใช้พยาบาลวิชาชีพอะค่ะอาจารย์ของเราน่ะจบมาตั้งแต่ปี62แล้วค่ะแล้วเราทำขอใช้ไปกรณีพิเศษตั้งแต่ตุลานะคะอาจารย์แต่ตอนนี้ยังไม่ได้อะค่ะ
โรงพยาบาลชัยภูมิอันนี้เป็นตำแหน่งอะไรคะ
เป็นตำแหน่งน้องเดิมเป็นจพสาธารณสุขค่ะแล้วขอใช้ตำแหน่งว่างเพื่อเปลี่ยนสายงานเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะเพราะว่าน้องลาเรียนแล้วก็กลับมาปฏิบัติงานแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
กลับมาปฏิบัติตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
621คนค่ะ611คนเอ้ยขอโทษค่ะ621คน631คนค่ะอาจารย์ค่ะแล้วเราทำขอใช้ไปตอน22ตุลาค่ะกรณีพิเศษค่ะ
22 ตุลา 63
ใช่ค่ะที่ตอนหลังจากที่ไปปากช่องมาแล้วอะค่ะอาจารย์ค่ะ
เขาสปไม่อนุมัติใช่ไหม
เห็นแนนบอกว่าคุยกับน้องที่สปแล้วว่าสองเคสเนี้ยค่ะเหมือนจะกันไว้แต่ว่าเลขมันยังโชว์อยู่ในระบบอะค่ะเป็นเลขว่างอะค่ะ
แปลว่าเขาไม่อนุมัติสิถ้าเขาอนุมัติเขาก็ต้องให้เรากันได้ถูกไหม
<chuckles>
ก็แปลว่าก็จะต้องอยู่ในบัญชีนี้แหละบัญชีเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยแหละนะคะเดี๋ยวแนนเอา
ค่ะ แต่ ค่ะ
ชีตให้ทุกคนกรอกนะคะเดี๋ยวจะให้กรอกในชีตมานะลูกเราจะได้สรุปภาพรวมทั้งเขตเราว่า
ค่ะ
กรณีเป็นข้าราชการและจะขอเปลี่ยนสายงานเป็นพยาบาลเนาะชื่อชีตเราจะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
มีส่วนราชการ
อาจารย์
ว่ามาค่ะ อาทิตย์พูดต่อสิ ใครไปปิดปากทิพย์วะเนี่ย <laughs> ทิพย์พูดได้อีก
<chuckles> อาจารย์ ค่ะอาจารย์ค่ะก็คือที่เข้าไปดูเลขที่เราขอใช้ในระบบอะค่ะมันมีชื่อกันชื่อน้องแล้วอะค่ะอาจารย์แต่ว่ายังไม่มีอนุมัติกลับมาค่ะ
อ้าวมีเข้ากันให้น้องแล้วเหรอ แล้วเขาไม่แจ้งเราเหรอ
ใช่ค่ะมีชื่อค่ะที่ ใช่ค่ะ ให้แนนตามให้อยู่นะคะ
อนุส่งข้อมูลมา ยังไง
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นข้าราชการตำแหน่งจพใช่ไหมคะ มันก็จะไม่อยู่ใน
ใช่ค่ะ
2.1.1 สิลูก
ค่ะ
อาจารย์คะจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ ได้ค่ะเดี๋ยวให้เขาใส่ในชีตมาแล้วกันลูกค่ะเดี๋ยวโรงพยาบาลชัยภูมิใส่มาในชีตที่แนนจะให้กรอกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน โอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะมีหน่วยงานไหนจะถามอีกไหมคะ
อาจารย์คะจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ว่ามาลูก
ค่ะอาจารย์คะคือมันจะมีกรณีที่ว่าตำแหน่งว่างตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพนะคะที่กระทรวงอนุมัติมาแล้วแต่ทีนี้คือใช้กรณีรับย้ายแต่ปรากฏว่าคือพอถึงเวลาแล้วเจ้าตัวเขาไม่มาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีสองตำแหน่งอย่างนี้นะคะ
อ๋อมันก็ต้องจบแล้วไหมลูกแจ้งมาลูก
ทีนี้เราจะเปลี่ยน ค่ะทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนแบบเหมือนรายชื่อคนที่จะรับย้ายใหม่อย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์ เพราะว่ามันจะมีที่อนุมัติมาแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเจ้าตัวเขาแจ้งว่าเขาไม่ได้มาอย่างนี้นะคะ
มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขเนาะ ทำมาก่อนแล้วกันทำมาก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
เราจะรวบรวมปัญหาทั้งหมดลูกจ้ะ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้ะ มีประเด็นอื่นไหมคะ
อาจารย์คะหนูจุ๊บมีรบกวนอาจารย์ค่ะถ้าได้ทำเรื่องขอปรับปรุงกำหนดตำแหน่งสูงขึ้นกรณีน้องจพวิทย์
ค่ะ
จพวิทย์2คนนะคะที่เขาไปเรียนจบกลับมาแล้วเราได้รับไปประกอบเรียบร้อยแล้วเราทำเรื่องขอปรับปรุงเป็นนักเทคนิคให้เขานะคะ
ค่ะคำถาม
แล้วก็อีกคนก็จะเป็น
ค่ะ
อีกคนก็จะเป็นจพสาธารณสุขนะคะแล้วก็ได้เพิ่งได้รับไปประกอบวิชาชีพทางด้านแพทย์แผนไทยนะคะแล้ว เราก็ขอทำเรื่องปรับปรุงกำหนดตำแหน่งให้เขาเพื่อรับย้าย
ก็ทำมาเป็นปกติ ค่ะ ค่ะก็สามารถดำเนินการได้ตาม1002นี่แหละ
ค่ะอันนี้คือก็อันนี้อาจารย์ให้ทำเข้าไปใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ จุ๊บเคยทำมาหรือยังไงลูก
เคยทำไปแล้วค่ะตั้งแต่14 เมษายน 63ค่ะอาจารย์คะ
อ๋อเป็นช่วงที่เขาระงับใช้ตำแหน่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จุ๊บทำมาใหม่ลูกจุ๊บทำมาใหม่อ้างไอเนี่ยว 1002เนี่ยลูกโอเคค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์คะอีกประเด็นหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ตอนต้นปีอะค่ะต้นปี63ค่ะเราได้รับอนุมัติจากเขตเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะว่าให้ใช้เลขนักวิชาการสาธารณสุขในการรับโอนแต่เป็นการรับโอนจากท้องถิ่นนะคะอาจารย์คะ
โอ้โห
จากท้องถิ่นแล้วเราก็ส่งเรื่องไปที
สป่
บรรจุเรียบร้อยแล้วแต่ที่สปเรียบร้อยแล้วทีนี้ ตอนนี้มันก็มากระทบอยู่ตรงนี้ค่ะว่า
อ๋อจุ๊บ
ถ้าตอนนี้พอเข้ามาเปิดแล้วก็บอกว่า
ห้าม
ถ้านอกกรมเราไม่ให้ใช่ไหมคะ
นอกกระทรวง
ค่ะทีนี้ล่าสุดเมื่อเช้า
เออ
ได้ปรึกษากับทางน้องโซ่ที่อยู่อตนะคะทางน้องโซ่บอกว่าให้ทำเรื่อง เข้าไปเขตไปผ่านท่านผู้ตรวจชี้แจงเหตุผลความจำเป็นเข้าไป ว่าทำไมเราถึงจะรับโอน
ใช่มันมีอยู่ในวรรคสุดท้ายของว1002อะค่ะว่ากรณีที่มีความจำเป็นก็ให้
ค่ะ ค่ะ
ชี้แจงเสนอผู้ตรวจนะคะเพื่อให้ความเห็นชอบส่งให้สปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูจุ๊บทำเข้าไปอีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์คะขอต่อยอดตังเกค่ะอาจารย์คะขอต่อยอดจากของป้าจุ๊บค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ถ้าในกรณีของน้องที่ เป็นจพสาธารณสุขแต่ว่าทีนี้เขามีวุฒิแพทย์แผนไทยแล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพตัวนี้ค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งคือบรรจุ ก็คือน้องเขาได้รับการบรรจุในรอบโควิดด้วยค่ะอาจารย์คะถ้าเป็นอย่างนี้หนูจะขอทำเรื่องขอปรับปรุงกำหนดตำแหน่ง เป็นแพทย์แผนไทยได้ไหมคะอาจารย์คะ
ก็ได้นะ ก็ได้อยู่เพราะว่าเขาได้ใบประกอบเมื่อไหร่ฮะ
ได้ใบประกอบ
ใช่ไหม
ก่อนที่จะบรรจุค่ะใช่ค่ะอาจารย์คะ
อ๋อ
อ๋อแต่เราจ้างไว้
พอดีเขาเห็น เขาเห็น
เป็นจพ
แต่เราจ้างเขาในตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขใช่ค่ะ
อืม
เรา
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้หนูจะต้องทำ
สามารถ ถ้าหนูมี
อืม
ค่ะอาจารย์
ตำแหน่งแพทย์แผนไทยว่างหนูก็ย้ายเข้าไปได้นะคะ
อืมยิ่งไปกันใหญ่เลย
แต่ถ้าไม่มีล่ะคะอาจารย์คะ
คือโรงผัก
อะไรนะคะ
อ
แต่
ืม
ถ้าไม่มีตำแหน่งว่างของแพทย์แผน
ถ้ามีรับรองได้ต้อง
ไม่มี
ไทยจะสามารถ
ก็ขอกำหนดได้ค่ะขอกำหนดได้
อืมอืม
ตอนหลังชั่วคราวมันมีสวัสดิการ
สายงานอื่นเนี่ยสามารถ
กำหนดโดยขึ้นเลขเดิม
ให้ลา กี่วันต่อปีอะ
เอาอย่างนี้หลักการ
ฮัลโหล
อืม
คือ
วันหรืออะไร
ทุกตำแหน่ง
มันพอดีเปิดไปแล้วเจอไงก็เลย
ให้ดำเนินการตาม 1002
คุ้นชื่อโรงเรียน
ก็ถามอยู่ว่ามีแต่ก่อนหนูก็ทำตรง
นะคะ ยกเว้นสายงานพยาบาลอย่างเดียวโอเคไหม
เป็นพี่เลี้ยงห้องเรียน
อืม อืม
ที่
ค่ะ
อืม
คิดดูหนูต้องตื่นแต่ตี
แล้ว
3
แล้ว อาจารย์คะหนูสงสัยอีก
ยากเลยเนาะ
แต่
นิดนึงค่ะอาจารย์คะ
ก็แค่ว่าอยู่
ค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าให้ดำเนินการตามว
อาหารของเวลา
อืม
102
ค่ะ
ก็ได้พัก
ตัวนี้นี่คือ
นั่นเลย
แต่ว่า
หนูจะ อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งแม่ครัวก็มีแม่ครัวสองคนนะคะแล้วแม่ครัวไม่ถูกกันค่ะ
อืม
แล้วคนกลางโคตรอึดอัดเลย
บ้าบัวเนาะ
เออ
เหนื่อยเลย
คือแบบ ปัญหาโลกแตกมากคือแบบว่าเรื่องไหนแบบเฮ้ยหนูทนเอาหน่อย
ตังเก ตังเก
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ตังเกพูดมาลูก
ค่ะก็คือว่า ค่ะ ถ้าอย่างนี้นี่คือหนูจะขอปรับปรุงโดยขึ้นโดยขอใช้เลขเก่าเขาปรับปรุงเป็นแพทย์แผนไทยหรือว่าจะให้นำเลขว่างของตำแหน่งอื่นแล้วมาขอกำหนดเพื่อปรับปรุงเป็นแพทย์แผนไทยคะอาจารย์คะในกรณีอย่างนี้ค่ะอาจารย์คะ
ได้ทั้งสองอย่างค่ะ บริหารจัดการได้ค่ะ
ได้ทั้งสองอย่างนะคะ
จ้ะ
โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ ข่าวดีอีก2 นาทีหมดเวลานะลูกเดี๋ยวเราเปิดห้องเดี๋ยวเรา ห้องเดิมเดี๋ยวส่งลิงก์อีกรอบหนึ่งใช่ไหม อ๋อลิงก์เดิมได้เดี๋ยวถ้าหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเข้าใหม่นะ เพราะว่าอีก2 นาทีหมดเวลาแล้วลูก เนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะพูดเรื่องบริหารตำแหน่งเกษียณเนาะ
ค่ะ
พอหมดเวลาแล้วมันจะเป็นยังไงคะ อ๋อจะสรุปจบใช่ไหม เดี๋ยวปิดห้องไปเลยเนาะแล้วเดี๋ยว เข้ามาใหม่นะคะทุกคน เพราะว่ามันหมดเวลาลูก